Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
จ้า
<laughs> ปีเตอร์แพนเองครับผม จากซีรีส์เรื่อง RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวครับ
อืมเป็นซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยเออแพรเป็นยังไงบ้าง
ผมเองก็ รอคอยเหมือนกันครับ ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าวันที่ สอง เดือนมิถุนายนนี้เนาะจะได้ดูพร้อมกันแล้วนะครับ ทั้งทางช่อง สาม แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เป็นเวอร์ชัน UN-CUT ด้วย แต่ว่าที่สำคัญก่อนหน้านั้นที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือตัว RESET First Premiere ที่จะเกิดขึ้นที่ Major รัชโยธินนะครับผม จริงๆ ตอนนี้ยังสามารถซื้อบัตรได้นะครับทาง Ticket Melon
นี่มาถึงขายเลย
ขายเลย
ขายเลยขาย
ขายเลยเพราะ
เข้าเรื่องเข้าราว
เลยเพราะว่า
เราเราขายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องอื่นแล้วเดี๋ยวเราค่อยวกกลับมาใหม่อ่าใช่
อ่าแล้วค่อยขายแล้วก็ขายเพิ่มค่อยขายเพิ่ม
ใช่ครับผม
เฮ้ยแสดงว่าแบบว่านี่คือเตรียมตัวพร้อมแล้วเพราะว่าจะได้แบบดูจอใหญ่พร้อมกันกับแฟนๆด้วย
เตรียมเขินเต็มที่แล้วฮะเตรียมเขินที่จะเห็นหน้าตัวเองเบลเลอร์อยู่บนจอแล้ว
ซีนแรกเราจะมีให้เขินเลย
อ่า
อี พี แรกมาเขินเลยเหรอ
พูดอย่างนี้ดีกว่าซีเรียสก็มันเลยดีกว่าอ่าแต่จะมันในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ทุกคนไปติดตามดูใช่
อย่าบอกนะว่า
ว่า
อย่าบอกนะว่า
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างเป็น
ฟินเลยตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
อืม
อืม
ก็มีนะ
อ่ะ
ก็มีนะ
อ่ะอ่ะ
ก็มีนะใช่ครับมัน
อ่ะมีคนอยาก spoil แล้วอ่ะ
มัน มันจะมีความฟินอยู่แต่ว่าแต่ว่าทุกซีนที่มันจะมีความฟินเนี่ยผมต้องบอกว่าทาง broadcast ทางไอชีอีหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเขาทำให้ซีนนั้นมันออกมาสวยงามอะถึงแม้ว่ามันไม่เหมือนไม่มีอะไรอะแต่เราดูไปแล้วอะเราก็แอบคือมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจใช่ครับ
นี
มัน่มันเป็นแบบไม่มีอะไรเยอะเลยอ่ะบางทีมันเป็นแบบว่าสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันการเดินด้วยกันการกินข้าวด้วยกันอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันแค่เนี้ยมันทำให้รู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็ฟินยิ่งกว่าบางซีนที่แบบต้องใกล้ชิดกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าเคมีมันได้
เอางี้หน้าอยากอยากรู้ว่าหน้าตอนที่ดูเป็นยังไงบ้างหน้าเราอะ
ผมก็ดึงตึงครับเราต้องนิ่งไว้ก่อน
ทรงก่อนเนาะ
<laughs> เก็บทรงไว้ก่อนอีกคนนึงเขาจะชอบเขินอีกคนนึงเขาจะเป็นแบบสายเขินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบตึงแต่จริงๆก็แอบอมยิ้มอ่ะเขาเรียกว่าอารมณ์เจาะได้ไหม
อารมณ์จอโอ้
อารมณ์เจาะ
<laughs> อารมณ์เจาะอยู่ตลอดเวลา
อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะเออ
อารมณ์จอ
เออ
อารมณ์เจาะมันคืออย่างนี้นั่นเอง
และอุ้ม
อมพยายามจะไม่เหยิน
เออ
อ่ะการการทำงานกับปอน
<laughs> ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากน่ารักมาก
เราเห็นเราแบบว่าเวลาไม่เวลาออกงานคนเดียวในบ่นคิดถึงกันแบบ
เขาชอบไม่อยู่อย่างเช่นตอนเนี้ย
เขาชอบไม่อยู่
เขาชอบไม่อยู่เขาชอบเขาชอบ
เขาเขาอยากให้เราคิดเขาอยากให้เราคิดถึงหรือเปล่า
เขาชอบหายเขาชอบหายตัวชอบทำให้คิดถึงเป็นบ้าคนบ้าอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าชอบแบบว่าหายวับหายวับอยู่ดีก็ไม่แต่คือที่เหตุผลที่เขาไม่อยู่ตอนนี้ก็คือเขาทำงานค่อนข้างหนักครับผมก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้คือแบบเรียนด้วยออกกองอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็แบบคือเหมือนแบบร่างกายตอนนี้เขาแบบล้านิดนึงอ่ะแล้วก็จริงๆก็แอบเป็นห่วงเขาเหมือนกันนะก็อยากให้เขามีเวลาพักผ่อนเหมือนกันใช่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็อ่ะมาร่วมงานเสร็จแล้วก็เจอหน้าเจอตาแฟนๆทุกคนนะฮะเจอผู้ใหญ่แล้วก็อ่ะปล่อยเขากลับไปพักผ่อนแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรานำรับหน้าที่แทน
อ่
เอ
อ่า
าแต่
อ
ครับผม
ว่าแต่ว่าตอนดู premiere เอ่อ อี พี หนึ่งนี่คือเขาอยู่จบใช่ไหม
อยู่สิ อุ๊ยอุ๊ยแอบแรง
จบใช่ไหม
<laughs> อยู่อยู่อยู่ผมเดี๋ยวผมล็อกตัวให้อยู่เอง
อ่า
ไม่ปล่อยเลยทีนี้ใช่
กลัวกลัวแบบว่าพอถึงซีนแบบเขินขอกลับก่อน
ไม่ได้ล็อกล็อกตัวล็อกตัวต่อให้เขินเขินแค่ไหนก็อยู่ด้วยกัน
ล็อกตัวล็อกตัว ล็อกตัวเออของเรามีกี่
ใช่
อี พี
อ่าตอนเท่าที่ผมรู้ตอนนี้มี สิบ อี พี นะครับ แต่ถ้ากระแสดีก็ไม่แน่อาจจะมี Special อี พี มาเอ
อ่าเรารักกัน
อ
อี พี ไหน
อะไรนะครับ
เรารักกัน อี พี ไหน สิบอี
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผมรักเขาตั้งแต่
พีเนี่ย
อี พี แรกแล้วอ่ะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่า
ว้าย
เออคือคือคือจริงๆจริงๆ
เข้าใจว่าอย่างนี้ทุกสามนะพี่ที่แพรเออ
ครับ ไม่พูดอย่างนี้สำแรกเลย
เดี๋ยวก่อนคือพูดอย่างนี้ทุกสามเนี่ยพูดต่อหน้าเขาหรือยัง
เออ ยัง
พูดต่อหน้าเขาบ้างหรือ
อ๋อ
กล้าไหม
ยังเออ
ก็เขาไม่อยู่จะพูดยังไงอ่ะเออ
แล้วถ้าเขาอยู่ต่อหน้ากล้าพูดไหม
พูดพูดอยู่แล้วเราเราเป็นคนที่
นี่จดละจดละ จดละ
เรา
เดี๋ยวไปถามปอนนะ
คือ ตั้งแต่ได้เล่นเรื่อง RESET มาเนี่ยไม่ว่าจะแบบเรามีโอกาสในการที่จะพูดจะสื่ออะไร หรือมีโอกาสอะไรที่มันดีๆอย่างเงี้ยเราก็จะก็พยายามจะ แสดงตนออกไปพยายามจะนำเสนอความคิดเราออกไปเพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะทุกคนเออใช่ใช่
อ่ะ อ่า ไม่แต่ทุกวันนี้ที่คุณบอกว่าเขาเหนื่อยเขาอะไรเงี้ยคุณเคยบอกเขาไหมว่าแบบเออไปพักเถอะหรือแบบเป็นห่วงนะกล้าไหม
บอก บอกเขาตลอดครับ
อ๋อเหรอ
โดยเฉพาะในแบบใน ไอ จี ในคอมเมนต์อ่ะบอกพักผ่อนบ้างนะเพื่อนอย่างช่วงวันเกิดที่ผ่านมาก็บอกว่าเออ
เออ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  ค่ะ
happy happy มีความสุขมากๆขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็ฝันไว้แต่ที่สำคัญก็มีเวลาว่างก็พักผ่อนบ้างนะเพื่อน <laughs> ใช่ก็ก็คือเขาเป็น partner ที่ดีฮะแล้วเขาก็ผมเห็นตลอดว่าเขาแบบตั้งใจทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็เคยผ่านช่วงนี้มาเหมือนกัน
อ่า
แล้วเรารู้ว่าถ้าเกิดเออเราไม่ดูแลตัวเองดีๆอ่ะในระยะยาวมันอาจจะแบบส่งผลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากอยากให้เขาแบบดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าดูแลตัวเองได้แล้วก็จะได้ดูดูแลคนอื่นได้ด้วยดูแลแฟนๆอะไรอย่างงี้แล้วก็เผลอๆอาจจะดูแบบดูแลคนที่แบบใกล้ตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันใคร
เออ
<laughs> อืมอืม
เออมันเป็นยังไงบ้างกับการทำงานเขาหมายถึงว่าความน่ารักของเขาที่เราบอกว่าเออเขาน่ารักมันเป็นยังไง
เรื่องนี้เขาแบบคืออ่าต้องบอกก่อนว่าผมรู้จักปอนมาประมาณ สี่ห้า ปีละรู้จักกันในฐานะแบบเพื่อนร่วมคลาสการแสดงด้วยกันก็จะเป็น feel หนึ่งเนาะแต่ว่าพอเหมือนแบบได้ได้มาร่วมงานกันอย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่เขาได้รับบทเป็นอามินอ่ะผมรู้สึกว่า เขามีความสวยเขามีแบบเสน่ห์
อืม
คือเป็นคนที่ดูแล้วแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะหลงเสน่ห์เขาได้เหมือนกันเออก็เลยรู้สึกว่าแบบ เขาเก่งอ่ะเออแล้วเราก็มันก็เลยทำให้ผมก็มันก็เลยทำให้ ความเป็นธาดาเนี่ยตกหลุมรักเขาโดยปริยายตั้งแต่แบบ อี พี แรกอย่างที่บอกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้ Beyond ในด้านไหนบ้าง
ผมรู้สึกว่า เอ่อ มันทุกครั้งที่เราได้ดูผลงานที่ออกไปไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี Pilot หรือว่าตัว Trailer
อืม
มันมีผลงานคืออันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่ผมต้องอยู่บนหน้าจอตลอดเวลาหรือว่าแบบว่าค่อนข้างจะเป็นผมกับปอนหลักๆในเกือบทุกซีนอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่ได้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเรายังรู้สึก
อ่า
emotional กับมันเรายังรู้สึกแบบว่าสั่นไหวอยู่ข้างในคือไม่รู้ว่าความรู้สึกเนี้ยมันเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าผูกพันแล้วกันกับตัวละครตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวอามินหรือทาดามันทำให้ผมรู้สึกว่าเติบโตในฐานะนักแสดงขึ้นมาด้วยครับผม
อืม
รู้สึกว่าการที่เราได้ได้รับบทตรงเนี้ยมันทำให้เราโตขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ beyond ในฐานะเพื่อนในฐานะ partner ที่รู้สึกว่าใน part ของการทำงานอะเราก็สนิทกันในระดับหนึ่งแต่หลังจากตอนเนี้ยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีเวนต์การที่จะไปเจอกันไม่ว่าจะเป็นอย่างล่าสุดเนี่ยนัดไปเที่ยวแถวแอป spoil เที่ยวแถวทรงวาดไปทำคอนเทนต์กันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราได้เจอเพื่อนคือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะแต่เราได้เจอ part อีก part หนึ่งของเขาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเออสนุกดีอะตลกดีแล้วก็แบบว่าหลังจากนี้ก็อยากจะแบบว่าหาเวลาไปแบบว่าใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วสำหรับเรื่องนี้เราคาดหวังหรือมีเป้าหมายไงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ on ในไทยเนาะมัน on แบบ
ครับ
worldwide เลย
ใช่ใช่ต้องขอบคุณทางช่องสามทาง iQIYI แล้วก็ทางบอดแคสต์ไทยเทเลวิชันแล้วก็พี่หน่องด้วยนะครับที่มอบโอกาสนี้ให้กับผมถือว่าเป็นอีกกุญแจสำคัญในในฐานะนักแสดงของผมเลยละกันแล้วก็ขอบคุณ iQIYI มากๆนะครับที่แบบว่าตอนนี้เรียกว่าเป็น iQIYI Original แล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าซีรีส์เรื่อง RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวเนี่ยจะถูกนำไปเผยแพร่ทั่วโลก
อืม
กว้างมากขึ้นมากๆและเรียกได้ว่านำไปแปลหลายภาษามากๆนะฮะตัวซับไตเติลเนี่ยแหละครับตอนนี้เท่าที่รู้นะฮะก็จะมีทั้งแบบญี่ปุ่นเกาหลีจีนฮ่องกงโหเยอะมากๆอ่ะก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอแฟนคลับทุกคนนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับที่แบบว่า
อืม
support มาดีตั้งแต่ตัว Pilot เลยอ่าก็ thank you so much guys for your support as always um can't wait to see you guys on the series 感谢你们 um 我啊、很呃很高兴你们的支持啊，请大家多多支持我们新的电视剧นะครับผมฝากด้วยฝากด้วยตอนนี้ก็ฝึกภาษาจีนอยู่เพราะว่ารู้ว่าตอนนี้ เอฟ ซี จีนเยอะมากๆตั้งแต่อย่างอย่างวันนี้ที่ได้มาเดินงาน Nine Entertain อะเนาะ
อ่า
ผมว่าเปอร์เซ็นต์ถ้านับเปอร์เซ็นต์ได้อะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือว่าเยอะมากถือว่าเยอะมากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าแฟนคลับไทยแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศเยอะจริงๆครับผมวันนี้
คุณคิดว่าคุณจะมีมัมหมี่ไหมคะ
ทุกวันนี้ก็มีทุกคนพยายามเป็นหมาหมีอยู่นะ
เออ
มีพยายามอยู่แต่เราก็ไม่ยอมเพราะว่าเราบอกว่าตอนนี้เราเป็น
พยายามอยู่ อ่า
daddy แล้วเราเป็นคุณธาดาแล้วอ่ะพอมีหมาหมีก็แปลกๆนิดนึงแต่ว่าเราก็แบบห้ามเขาไม่ได้อะเนาะเพราะเขาบอกว่าต่อให้จะเก๊กแค่ไหนนะต่อให้จะเป็นคุณธาดาแค่ไหนในสายตาก็ยังเป็นหมาหมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่
เออของคุณทาก็เลยรู้ว่าตัวเท่านี้
ก็ยังสามขวบอยู่
ตัวเท่านิ้วก้อยอยู่เลย
ใช่แต่เชื่อว่าหลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วอ่ะ แอบแอบ spoil นิดนึงคือตอนตอนที่ได้ดู อี พี หนึ่งเนาะทำ reaction ไป เหมือนไม่ได้ดูตัวเอง
อืมอืม
คือแบบถ้าเป็น เอฟ ซี ถ้าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งก็อยากจะสมัครเป็น เอฟ ซี คุณธาดา
อ่า
คือรู้สึกว่าคนบ้าอะไรมันเท่ขนาดนั้นอะ
เด็กผู้หญิงจะอยู่ยังไงใช่ไหม
<laughs> อาจจะเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะตอนเนี้ยเออเพราะคุณธาดาเขามีความแบบเซ็กซ์
เออเอากวาดหมด
a พ e ลสูงมากเลยอะ
เออ
เออแบบดูแล้วแบบ เออก็ก็แอบภูมิใจกับการที่เราทำการบ้านไปตรงนี้เหมือนกัน ต้องขอบคุณทุกคนทั้งทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยที่ช่วยกันส่งเคมีช่วยกันต่อตัวธาดาออกมาได้จนเป็นคุณธาดาที่ได้เห็นในซีรีส์ครับผม
โอเคค่ะอ่ะฝากสุดท้ายเลยอ่ะ
ใช่ ทุกคนครับฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ RESET First Premiere อ่ะเอาใหม่ ฝากด้วยนะครับ RESET First Premiere นะครับ สามารถไปซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ทาง Ticket Melon แล้วก็เราจะสามารถมาเจอกันได้ที่ทาง Major รัชโยธินนะครับ บอกเลยว่าจะได้ดู อี พี หนึ่ง พร้อมกันกันอย่างสนุกสนานเป็นเวอร์ชัน uncut ด้วยนะ แล้วก็มีกิจกรรม Exclusive มากมายนะครับ ฝากด้วยตอนนี้บัตรยังมีให้ซื้ออยู่นะครับ ฝากด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกไปไม่เป็นไรนะครับ วันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ สามารถติดตามได้ทางช่อง สาม เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะฮะวันจันทร์นะครับผมแล้วก็ทาง iQIYI Application เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้า ฝากดูสดก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูติดตามเวอร์ชัน uncut ได้ทาง iQIYI ครับผม เจอกันเร็วๆนี้ครับผม
โอเคค่ะ